ซึ่งพระท่านจะเทศดีหรือพระเทศไม่ดี เป็นเรื่องของพระ นะแล้วพระท่านก็ไม่ได้ อยู่เพียงแค่ องค์เดียว ศาสนาพุทธไม่ใช่มีพระรูปเดียว มีพระทั้ง เป็นพันเป็นหมื่น พระท่านก็ตรวจสอบกันเองได้ นะอาตมาว่าปัจจุบันเนี่ยเวลาเนี่ยฆราวาสเนี่ยเสื่อม พระไม่เสื่อมแต่ฆราวาสเสื่อม นะฆราวาสเสื่อมก็เลยโอหังเนี่ย ก็เลย นะแข็งกระด้างอะไรจับจ้วงพระเนี่ยนี่เป็นความเสื่อมของฆราวาสนะ แต่อาตมาดูวงการสงฆ์นะดูพระแล้วพระท่านสงบนะ พระท่านนิ่งนะแม้จะถูกกล่าวหาถูกโจมตีถูกว่าร้ายป้ายสีอะไรต่างๆพระท่านก็ไม่ตอบโต้อะไรพระท่านก็สงบเลย แต่ถ้าปล่อยไปอาตมาว่าศาสนาจะเละเลย ฆราวาสจะเป็นใหญ่เลย พระจะ ไม่มีหน้าที่ ที่จะมาเทศมาสอน สุดท้ายก็ต้องปล่อยให้ฆราวาสเทศแทน เดี๋ยวนี้มีนะ เดี๋ยวนี้ฆราวาสเนี่ยสอนพระนะ <laughs> มันกลับตาลปัตรละ นะกลายเป็นญาติโยมเนี่ยฆราวาสเนี่ย มาสอนพระเลย ซึ่งมันไม่ใช่ มันผิดหน้าที่พระต้องสอนโยม ไม่ใช่โยมมาสอนพระเลย นะแล้วถามว่าโยมเนี่ย นะรักษาศีลได้หรือยัง บางทีโยมยังรักษาศีลไม่ได้เลย นะ บางคนยังกินเหล้าอยู่อะไรเงี้ย นะเราก็ยังมาสอนพูดธรรมะ นะจ้อยๆเลยนะ ยิ่งคนเมาเนี่ยสอนธรรมะเก่งนะพูดก็เก่งเลยพูดได้หมดนะคนเมา ที่โหรู้หมดเลยนะศีลห้าศีลแปดแม้กระทั่งอริยสัจสี่นิพพานอะไร นะคนเมาก็รู้หมด สอนได้หมด นะแต่ตัวเองก็ยังกินเหล้าอยู่ ตัวเองก็ยังเมาเหล้าอยู่ นะก็ยังไม่มีสติ นะมีแต่สตังอะไรเนี่ย สตังก็ไม่เหลือนะ ก็เป็นหนี้เป็นสินอะไรไป